อยุธยาลัมเวอร์ แฟนละครพรหมลิขิตแห่แซวพัดลมจิ๋วหลุดโผล่งานแต่งแม่แก้ว เดินทางสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตที่นำแสดงโดยโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี ซึ่งอีกเพียงแค่ ห้า ตอนก็ใกล้จะลาจอกันแล้ว ละครก็กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เรตติ้งก็ยังคงมาแรง โดยในตอนล่าสุดพรหมลิขิต อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด พุ่งขึ้นเทรนด์ X Twitter อย่างต่อเนื่องแต่ว่างานนี้กลับมีชาวเน็ตจับโป๊ะ เมื่อฉากแต่งงานของแม่แก้วกับพ่อมิ่ง แฟนละครได้เหลือบไปเห็นแม่ปริกกับพัดลมตัวจิ๋วในยุคปัจจุบัน หลุดโผล่ไปในสมัยอยุธยา งานนี้ทำเอาแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่น อาทิ อยุธยาล้ำสมัยเวอร์ บางคนบอกว่าเป็นบุญตายิ่งนักที่ได้เห็นพัดลมสมัยอยุธยาชมพูมาเชียว บางคนบอกว่าสงสัยจะติดกระเป๋าแม่พุดตานมาค่ะ ตอนออกจากไซต์งานมันร้อนเลยติดกระเป๋าไว้ บางคอมเมนต์บอกว่าพัดลมแม่พุดตาน นางเอาติดมาด้วยเหมือนแปรงแต่งหน้า ยืมนางมาเปิดให้คุณหญิงจำปา ท่านขี้ร้อน เป็นต้นค่ะ และคอมเมนต์อื่นๆชวนหัวเราะอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ